เช็คสถานะเยียวยาเกษตรกร รับเงิน ธ.ก.ส.โอนงวดใหม่ ก่อนโอนเงินกลุ่มที่3กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรอีกเช่นเคยครับ พบกันวันนี้กระผมก็มีข่าวสารข้อมูล ใหม่ๆมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม ช่องคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ เยียวยาเกษตรกร เช็คสถานะ ธ.ก.ส.โอนเงินงวดใหม่เพิ่มเติม ก่อนเริ่มโอนเงินงวดต่อไป 15 กค.นี้ ต่อเนื่องกลุ่มที่3 โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.ได้ดำเนินการโอนเงินให้ผู้ได้รับสิทธิ์ที่มีชื่อในทะเบียนเกษตรกร และไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของรัฐบาล มาตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 อย่างต่อเนื่อง ล่าสุด ความเคลื่อนไหวในวันที่ 9 กรกฎาคม 2563 ธ.ก.ส.ได้ทำการโอนเงินรอบ 2 เดือนมิถุนายน ให้กับกลุ่มเกษตรกรที่แจ้งหมายเลขบัญชีรับโอนเงินใหม่ เนื่องจากไม่สามารถโอนเงินให้ได้ เพราะไม่พบเลขบัญชีเดิมในระบบ หรือหมายเลขที่แจ้งไว้นั้นไม่ถูกต้องจำนวน 437 ราย ขณะเดียวกัน กลุ่มที่ได้รับโอนบัญชีต่างธนาคารผ่านระบบพร้อมเพย์รอบที่ 1 เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา ระบบจะทำการโอนเงินให้อีกครั้ง ในวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 ส่วนเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับโอนเงิน เนื่องจากอยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบบัญชี 48,196 ราย และเกษตรกรที่ธ.ก.ส.ไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ เพราะเกษตรกรไม่ได้แจ้งเลขบัญชีของตนเองเอาไว้ในระบบจำนวน 151,878 ราย รวมทั้งสิ้น 274 รายนั้น ระบบกำลังดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของบัญชี เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ก็จะเริ่มโอนเงินให้ได้ในวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 นี้ พร้อมกับจะโอนเงินงวดที่ 3 ประจำเดือนกรกฎาคม การโอนเงินงวดที่ 3 ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นั้น จะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 ซึ่งรายละเอียดการเยียวยารอบดังกล่าวนั้น จะเริ่มจ่ายวันละประมาณ 1 ล้านราย อย่างต่อเนื่องไม่เว้นวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ ขณะเดียวกันการเยียวยาเกษตรกรกลุ่มที่ 3 ซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ยังไม่ได้ทำการเพาะปลูก แต่ได้มาลงทะเบียนแจ้งความจำนงเพาะปลูกภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 และจะมีการปลูกพืชจริงก่อนวันที่ 30 มิถุนายน 2563 มีจำนวนเกษตรกรอยู่ประมาณ 1.3 แสนราย โดยจะได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาท คือครั้งเดียว 3 เดือน สำหรับการดำเนินการจนถึงตอนนี้นั้น อยู่ระหว่างกำลังบันทึกข้อมูลในระบบทะเบียนเกษตรกร หรือทบก.โดยจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบและยืนยันในระบบทบก.ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 ก่อนจะส่งข้อมูลให้กับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และธ.ก.ส.ในวันที่ 25 กรกฎาคม 2563 จนกระทั่งการโอนเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้ ในวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 เกษตรกรที่ต้องการรู้เรื่องเยียวยา สามารถตรวจสอบสิทธิ์ หรือสถานะเงินเยียวยาเกษตรกรได้ผ่านทาง www.moac.go.th ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ครับนี่ก็เป็นข้อมูลใหม่ๆ ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชม ที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชม ทุกท่านโชคดี ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ